ใช่ครับก็จริงๆก็แอบกดดันนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยเขารุ่นพี่เขาทำไว้ดีขนาดนี้แล้วเราจะแบบได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เต็มที่ครับ
ใช่ ครับ ซึ่งก็ในโชว์มันจะมีเซอร์ไพรส์มากมายซ่อนอยู่ครับก็อยากให้ทุกคนรอดูจริงๆเพราะว่าทุกโชว์มันจะมีแบบมีความพิเศษในตัวของมันเองครับ
ครับ ใช่
ไปจ่อไมค์สัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
เป็นบรรยากาศก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เพิ่งจัดไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใครได้ติดตามกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตของ
อืม
GMMTV Fan Day คุณผู้ชม
อืม
คู่นี้ค่ะสำหรับ หนุ่มเฟิร์สแล้วก็ข้าวตังนะคะ บอกว่าโอ้โหเขาตื่นเต้นมากเพราะว่ามีการแบบว่าโหนสลิงตีลังกาด้วยคุณ เป็นอย่างไรพร้อมแค่ไหนไปฟังค่ะ
พร้อมมากครับ เพราะอีกนิดเดียวก็จะขึ้นแล้วพร้อมมากพร้อมมากครับก็เต็มที่ครับ
ครับ ใช่ครับพร้อมครับ ใช่ครับตะกี้ได้มีโอกาสไป
ใช่
run through นิดหน่อยครับก่อนลงมาสัมภาษณ์สื่อก็พร้อมแล้วครับอยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูโชว์ดีๆจากพวกเราครับโอ้โห
ดีมากนะสวยมาก
ดีเอิร์ธกับมิกเขาทำไว้ดีนะ
สุดๆใช่
สวยมากครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็แอบกดดันนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยเขารุ่นพี่เขาทำไว้ดีขนาดนี้แล้วเราจะแบบได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เต็มที่ครับ
ใช่ ครับ ซึ่งก็ในโชว์มันจะมีเซอร์ไพรส์มากมายซ่อนอยู่ครับก็อยากให้ทุกคนรอดูจริงๆเพราะว่าทุกโชว์มันจะมีแบบมีความพิเศษในตัวของมันเองครับ
ครับ ใช่ spoil ไปหลายที่แล้วมีตีลังกาจริงๆอ่า
อ่ะมีตีลังกาจริงๆแต่อาจจะใช้สลิงม้วนหน้าสามตลบ
อ่า
หรือเปล่าผมไม่รู้
ครับ
มีอะไรอีกนะมีตีลังกามีอะไรอีกเพื่อน
ก็เป็นไปได้ มี
มีบินไหม
มีมีบินด้วย
มีบินอยู่บนฟ้าด้วย
feel like บิน
ครับ
ครับมีไปบราซิลครับ
ครับสิ้นปีครับ
ตอนสิ้นปีครับใช่
อันนี้เป็นสัมภาษณ์ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตไง แต่ต้องบอกว่าใครที่ได้ดูนั้นนะคะ คุ้มมากๆนะคะโหนสลิงตีลังกามากคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป๊ะปังเลย
ใช่ ใช่อ่ะ